ครับพี่น้องสวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดสมุทรทุกคนครับมาฮอดแล้วพี่น้อง อีสานตะวันแดงคลองตันพี่น้อง อีสานตะวันแดงคลองตันหลังจากที่งวดที่แล้วเขาไปร้านหุ้นมา เขาไปโรงเหล่าตะวันแดงมา อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยครับ พี่น้องเลือกเที่ยวกันได้อย่างเต็มที่แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องมาทางนี้ก่อน เพราะว่าสาวน้อยเขามาเล่นนี่ครับ อีสานตะวันแดงคลองตันพี่น้อง ไม่ลืมมา ซื้อบัตรซื้อตั๋วผู้ใดมาบ่ได้เบิ่งออนไลน์ครับพี่น้อง โอ้ยกล่องอย่างมัว ลืมเสียแต่ก่อนไทยขอว่าอภัยนะไอ้ประทัดอภัยหลายๆเมื่อวานก็บ่ได้ถ่ายคลิปเบิ่งเมื่อวานนี่เจ็บขาครับย่างก็บ่ได้เมื่อวานเนี่ย มื้อนี้ใครแน่ มันคือจังข่อยเท้าพลิกเมื่อวานเนี่ย มื้อนี้มาฮอดแล้ว อีสานตะวันแดงคลองตัน กำลังขนของขนหยังขึ้นไป รถ เพลงฮอตดี้พระเอกเข็มบ่มาฮอด ทีมไลฟ์สดก็มาฮอดแล้วครับตอนนี้อยู่ข้างใน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในว่าเป็นจังไดแน่ งานเขานี่ก็ได้ดอก โอ้ เอามาในร้านก็สิประมาณนี้ครับ
ไม่หวังจำที่ไรรู้เลย
ฮะ
ไม่หวังจำที่ไรรู้เลย จำบ่ได้เนาะพ่อก็จำบ่ได้
โอ้ยเดี๋ยวคนละทีมเนาะที่จำได้เนาะ อันนี้ทีมเพิ่นหังก็มาเที่ยแรกเด้เนี่ย
ว่าแม่นพ่อมาเป็นของทำเสียได้ที่ แต่บ้านจำมันคนนี่ไหมพวกกูละไรคนนี่ไหม
โอ้ยเรามาเที่ยแรกเด้เนี่ยทีมไลฟ์สดเนี่ย จูดี้เนี่ย โอ้บรรยากาศในร้าน ตอนนี้ทีมงานเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นยังไงกล้องตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมพร้อมถ่ายไลฟ์สดแล้วตอนนี้ บรรยากาศในร้าน ถามของเบิดไป ให้ไปเอาไหมไอ้เนี่ยเจฟิก อันนี้ฟิก ขึ้นทางไหนบ่เนี่ย ขึ้นทางพุ่นนี่ปะ จื้อทางขึ้นก็บ่ได้ ไปหายังเบิ่งทางขึ้นทางพุ่น มาหลายรอบแล้วครับอีสานตะวันแดงนี่ก็ได้ แต่ตั้งแต่พุ่นอาจารย์ตาลก็เคยมาครับอาจารย์ตาลก็เคยมาลำเทหนึ่ง อาจารย์ลูกตาล เกี่ยวนั้นอาจารย์ลูกตาลมาแทนนั่นอาจารย์เต้ยช่วงนั้น กับไอ้เปียกสองคนตีกลอง
โอ้ ยึก
มาเบียร์เบียร์บ้า โอ้ โอ้คุ้มมายังดีตัวกวางนี่ก็เลย บ่ให้เห็นแม้แต่เงาเลยตัวนี้
โอ้ยเนี่ยเก้าอี้นั่ง เป็นชุดไหนดีวะ
กองไหม
แม่นแม่น ตอนนั้นมายังเป็นอะไรอยู่มิสเตอร์ดำอยู่ นี่หอดเก้าอี้นั่ง
กองไหมกองไหม โอ้ยพอดีแล้วพูดละฟังเฮาไว้ยังบัง
โอ้ยมีหอดแต่โนดมีหอดไฟช่องไฟช่อง เอาท่าไว้บ้าน
ดีบ่ ก็ดีไปนี่แหละ
นี่แล้ววะ
ไฟติดไปเนี่ย เดี๋ยวเรามองเปิดมัน
เปิดเสียบไฟยังรวด
ไม่ได้เปลี่ยนแล้ว ไฟบ่ทันมานี่ ไฟเทิงเวทีบ่ทันมา
ก็ใส่กีตาร์สองตัวเลย
มือ มี
ว่าใส่กีตาร์ผู้เดียว
มือมีผมไปใส่นอกนี่เนาะ
โยง
อันนี้ตู้คีย์บอร์ดอันนี้ทีวีตัวนี้
คนเอามาสำรองไว้ท่านี่คือไปใส่เบียด
ตู้คีย์บอร์ดแต่ว่าเอามาใส่กีตาร์
บ่แม่นนี่เบียดกีตาร์ไหมดีใหญ่
เออนี่ตู้คีย์บอร์ดกับมาใส่กีตาร์ให้กันเนี่ยตัวนี้กีตาร์สองตัวดิ
แม่นบ่อ้วน
เหมือน
เออแม่นอยู่ดอกนี่ตรงห้องมองนั่งผู้นึง
เนี่ย DI เพิ่งยังเสียบข้าวอยู่เนี่ย แต่ว่าตู้ใบนี้มันเสียบได้สามลายไปด้วยเนี่ย ทีวีตัวนี้ตู้คีย์บอร์ด KB ทับ A เนี่ย
อ้วน บัตรนั้นโอนเงินให้พอจะ500นี่เด้อ น้ำกินมือสองมือแรกวะ
ไอ้สร้าง มือมีคนมาไปนี่ มือมีลั่นมาไป บอกผู้ใดเปิดไฟทั้งเวทีให้ได้เลยนี่ บอกคนเปิดไฟให้นะ อันนี้กล่อง ขึ้นอันนี้ก็ได้ ยางหลอด ยางหลอดไต่มานี่ที่ขึ้นนี่ นักร้องแดนเซอร์ขึ้นทางนี้ก็ได้โอ้แต่ว่าเป็นเหมือนเปิดไฟจะบาดก็พี่น้อง นี่ก็ขึ้นมานี่เดซัน มันก็ลอดใต้เวทียางอ้อมใต้เวทีไปนี่ไหม ลอดใต้เวทีไปแต่ฟังพุ่นไหม แต่งตัวใต้เวทีนี่ก็ได้นี่
โอ้กีตาร์กิบสันตีวันเมื่อ
ใส่
นั่น
กีตาร์ปรุง
กีตาร์พุ่งเต้น
เสร็จแล้วโอ้กองกีตาร์ กองมันไหม ก็บ่ฮู้แล้วว่าข้างในมันสิเป็นหยัง
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
แต่กล้องกิฟสันแล้วนั่น
โอ้ต้องแม่กีตาร์
นี่เดี๋ยวทาง ขึ้นลงนี่แล้ว นี่แหล้วตู้เบียร์เท่านี้แหละพอดีนี่ ฮาเก้350นี่ พอดีใส่นี่ ใส่กล้องแหลกเข้าไปพอดีย่อนี่ทำนี่เอาขึ้นถึงเวทีใหญ่เฮานี่ นี่ตู้แอมเด่นพอคือเลยไหมพี่
บอกว่าถ้าเปิดไฟมา
มันบ่ทันปล่อยไฟขึ้นทั้งเวทีอยู่ เอาโอเคพี่น้อง คลิปนี้ไปส่ำนี้ครับ เดี๋ยวสิพากันตั้งเคียงตั้งของ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับผม